พูดง่ายแต่ทำยาก ถ้ามือเรา ถือของหลายสิ่งหลายอย่างแล้วรู้สึกหนัก เราก็วางลงได้ทันที จะวางเมื่อไหร่ก็วางได้ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าใจทุกข์เพราะคิดมากคิดหนัก คิดหลายเรื่อง จะให้วางทันทีนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เขาจึงมีกระบวนการฝึกใจ กันเป็นระบบระเบียบ ฝึกกันเป็นเรื่องเป็นราว ฝึกจิตใจให้ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่านด้วยสมาธิ ฝึกใจให้มีปัญญา รู้เท่าทันกิเลส ด้วยการเจริญสติ ของพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนไว้ก่อนทั้งนั้น เวลาที่คนเรามีความทุกข์ ก็เหมือนเวลาที่เรือกำลังจะอับปางลงไป เราจะไปฝึกว่ายน้ำในตอนนั้น ก็คงทำไม่ทัน มันไม่มีทางเป็นไปได้ คนที่มีความทุกข์ก็เช่นกัน มักได้รับคำแนะนำ จากคนรอบข้างให้ปล่อยวาง ให้ปล่อยวาง ให้ปล่อยวางบ้างเถอะ อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำเหล่านี้ เป็นคำที่พูดได้ง่ายมาก แต่ทำยาก การแนะนำให้คนคิดมากนั้นปล่อยวาง ก็เหมือนกับ ไม่ได้แนะนำอะไรเลย แต่มันก็ทำได้เท่านั้นจริงๆแม้เราจะเอาใจช่วยเขาแล้ว ปรารถนาดีกับเขามากแค่ไหน แต่ ถ้าเขายังคิดไม่เลิกความคิดนั้นๆความทุกข์ ก็ย่อมวนเวียนมาสู่เขาอยู่ดี แท้ที่จริงแล้วทุกอย่าง เป็นเรื่องของการเตรียมตัว มองอีกมุมหนึ่ง ความทุกข์ทางใจทุกรูปแบบ อาจเกิดจากผลกรรมแห่งความประมาท ประมาทในที่นี้คือประมาทในธรรม ปริมาณของความทุกข์ มีส่วนสัมพันธ์โดยตรง กับคุณภาพของจิตใจ แม้จะเจอปัญหาเจอเรื่องเดียวกัน แต่คนเรา ก็ย่อมทุกข์ไม่เท่ากัน บางคนตั้งสติได้เร็ว ฉุกคิดแล้วข้ามผ่าน ขณะที่บางคนก็จมดิ่งลงไป ทุกข์ท้อจนสิ้นหวัง คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะการเตรียมตัวของแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเอง หากเราท่านทั้งหลายรักตนเอง ก็ควรฝึกจิตใจไว้บ้าง เพราะคำว่าปล่อยวาง เป็นคำที่พูดได้ง่ายๆ แต่ ทำยากที่สุด